สำนักงานที่ดินจังหวัดตรังค่ะก็ได้มีการมอบสมุดประจำตัวผู้ได้รับการคัดเลือกให้ทำกินในชุมชนตามนโยบายของรัฐบาลค่ะนายบุญธรรม หอไพบูลย์สกุลรองอธิบดีกรมที่ดินค่ะก็ได้เป็นประธานมอบสมุดประจำตัวผู้ได้รับการคัดเลือกให้ทำกินในชุมชนผู้ได้รับการคัดเลือกจำนวน107ราย127แปลงนะคะตามนโยบายของรัฐบาลในลักษณะแปลงรวมพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าไซป่าเกเทศลาประชาคมอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังค่ะโดยมีนายวิสิตอานันต์วรปัญญารองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังพร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมค่ะ
สำหรับการจัดที่ดินทำกินในชุมชนพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติเป็นนโยบายรัฐบาลที่คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือว่าคทช.มุ่งเน้นจัดการที่ดินทำกินให้ประชาชนผู้ยากไร้ไม่มีที่ดินทำกินหรืออยู่อาศัยในลักษณะแปลงรวมโดยไม่ให้กรรมสิทธิ์แต่เป็นการอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินของรัฐเป็นกลุ่มหรือว่าเป็นชุมชนโดยคณะอนุกรรมการจัดที่ดินกรมที่ดินค่ะได้สนับสนุนคทช.จังหวัดตรังนะคะในการดำเนินจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนตามนโยบายรัฐบาลพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าไซป่าแก่นั่นเองค่ะ
ค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นข่าวไปทำพื้นที่มาหากินแบบถูกต้องนะ
ใช่คือไม่ได้ให้กรรมสิทธิ์แต่ว่าสามารถ่ไปทำกินได้
ใช ถูกต้องบางทีอาจจะข่าวไปเป็นชุมชนหรือว่าเป็นกลุ่มกันลาว
ใช่แบบแปลงรวมนะคะก็เลยต้องมีสมุดประจำตัวไว้เพื่อไว้มีการตรวจสอบในภายหลังนั่นเองค่ะ
นั่นค่ะ ถูกแล้วค่ะ